นี่นะครับ อยู่จังหวัดราชบุรีนี่ครับผมคนละครึ่งนี่เยอะแยะหมดแล้วครับผมโครงการคนละครึ่ง ร้านสเต็กก็คนละครึ่งนะครับผม ครับ โครงการคนละครึ่งนี่เยอะมากเลยจังหวัดราชบุรีนะครับผมสุดๆเลยครับผม น่าเสียดายนะจังหวัดไหนที่ไม่มีโครงการคนละครึ่งนี่ผมบอกตรงนะโหเสียดายมากครับผม ราชบุรีนี่ของเลือกกินเลือกใช้นี่เต็มไปหมดเลยครับผม นะครับ ขนาดร้านขายข้าวธรรมดาก็โครงการคนละครึ่งนะครับผม ครับ แม่ค้าขอโปรโมทร้านหน่อยดิ ขอโปรโมทร้านหน่อยว่าเนี่ยราชบุรีเราเนี่ยโครงการคนละครึ่งเยอะแยะไปหมดเลย เนี่ยครับ ขนาดร้าน ขายอาหาร ธรรมดาครับผมขายโครงไก่ข้าวครับผมเข้าโครงการคนละครึ่งหมดนะครับผม จังหวัดไหนไม่มีก็ทำนะครับผมเนี่ยดูครับผมเนี่ย โอเคนะครับผมดูนะครับ เยอะแยะเลยครับที่ราชบุรีนี่เยอะแยะมากเลย ของโครงการคนละครึ่งนะ เห็นจะมีครับผม นี่ครับ นี่ร้านลูกชิ้นทอดนะครับผมนี่ ร้านลูกชิ้นทอดนี่ครับผมเนี่ยลูกชิ้นทอดนะครับผม
เรียนลูกค้าทุกท่าน
นี่ก็โครงการคนละครึ่งเหมือนกันนะครับผม
เนื่องด้วยสถานการณ์เชื้อไวรัสโควิด
ขออนุญาตถ่ายนะขออนุญาตถ่าย YouTube ไปนะ
ที่แพร่ระบาดอยู่ขณะนี้
ครับผม
CJ Supermarket ทุกสาขา
ร้านลูกชิ้นทอดก็โครงการคนละครึ่งนะครับผมที่ราชบุรีแล้วนี่โครงการคนละครึ่งเยอะมาก
ขอสงวนสิทธิ์ลูกค้าที่สวมหน้ากากอนามัย หรือหน้ากากผ้าเข้าใช้บริการเท่านั้น
ครับผม
โดยร้านบัตรคิวที่หน้าร้านและจำกัดการเข้าร้านไม่เกิน 30 คนต่อ
นี่ครับ นี่ร้านปลาหมึกย่างนะครับผมอร่อยอร่อยนะครับผมนี่ราชบุรีนี่ครับโครงการคนละครึ่งนะครับ
โดยต้องเว้นระยะห่างกันอย่างน้อย1 เมตร
ใครมีคนละครึ่งก็มาที่นี่ได้นะครับผม ที่หน้าเมืองทองครับผมเมืองทองตลาดเมืองทองเนี่ยเยอะมากเลยครับผม เนี่ยโครงการคนละครึ่งนะร้านน้องเขาเนี่ยนะ คนละครึ่งเห็นไหม ดูดิปลาหมึกเขาโคตรน่ากินเลยครับผมนะ วันนี้ทำคลิป YouTube มาเพื่ออะไรเปล่าเพื่อให้ทุกคนได้รู้ว่าเนี่ย
การเข้าร้านไม่เกิน
ราชบุรีเนี่ยของกินนี่เยอะแยะคนละครึ่งนี่เยอะแยะหมดร้านเนี่ย
30 คนต่อครั้ง โดยครั้งต้องเว้นระยะห่างกันอย่างน้อย1 เมตร
ร้านอื่นทำบ้างนะครับผมร้านอื่นทำบ้างนะครับ แหมเนี่ยเสียดายนะ
เรียนลูกค้าทุกท่าน
จังหวัดไหนไม่มีก็บอกไม่พ่อค้าแม่ค้าทำนะครับอย่าไปกลัวเลยครับผมเขาไม่มาตรวจสอบบ้าๆบออะไรคุณหรอกครับผมเขาช่วยเหลือคนจนโครงการนี้ครับผม
เนื่องด้วยสถานการณ์เชื้อไวรัสโควิด ที่แพร่ระบาด ที่สวมหน้ากาก หรือหน้ากากผ้าเข้าใช้บริการ
ให้มันรู้มั่งเด้อ
โดยร้านบัตรคิวที่หน้าร้าน
ที่บอกให้ฮ่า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 
และจำกัดการเข้าร้านไม่เกิน 30
โอเคแค่นี้นะครับใครเข้ามาชมคลิปนี้ขอให้มีความสุขความเจริญนะครับผม
ต้องเว้นระยะห่างกันอย่างน้อย 1 เมตร
คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนา ทุกอย่างไปครับผมสวัสดีครับ
สถานการณ์เชื้อไวรัสโควิด